สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการค่ะ และยินดีต้อนรับสู่ part ของทาทานะคะ หรือที่เรียกตัวเองอยู่ในวันนี้ว่าหมูเด้ง จริงๆอ่ะจะบอกว่าทาเล่นมาก่อนนะไอตอนแรกบอกว่าตัวเองเป็นฮิปโป และนางก็ดันมาเกิด คือมันมาเข้าจังหวะมากเลยคุณผู้ชม ไม่สบายค่ะ ไม่สบายอีกแล้ว แล้วก็ท้อมาก แต่ว่าตั้งใจทั้งหมดทั้งหัวใจและร่างกายที่จะมาเจอทุกคนที่นี่เราก็ยังไม่ทราบสา I love you too ขอบคุณค่ะ เรายังไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัดนะคะ ว่าจริงๆทาเป็นอะไร แต่ว่าในวันเดียวทาน้ำหนักขึ้นมา10 โล ใช่ มันบวมมากๆ จนเป็นหมูเด้ง เราก็ยิ้มได้เนาะถ้าเป็นฮิปโป แล้วก็ ยังพอจะสวยอยู่บ้างไหมคะ อย่าโกหก โกหกไม่ดี ขอบคุณค่ะก่อนอื่นเลยก็อีกเรื่องหนึ่งก็ถ้าอยากจะขอโทษคนดูทุกๆท่านนะคะ ที่ร่างกายอาจจะไม่พร้อมแต่ใจมาเต็มที่ ขอโทษ ขอบคุณค่ะ ขอโทษเพื่อนร่วมงานพี่ๆนะคะ น้องๆที่อาจจะไม่ได้ซ้อมอย่างเต็มที่เพราะไม่มีทาต้องขอโทษตรงนี้ด้วย ขอโทษทีมงานนะคะ แต่วันนี้ทามาแล้วก็ขอบคุณลูกรักลูกอยู่ตรงนี้ นี่คือดวงใจแล้วก็กำลังใจ แต่เหมือนที่พูดเลยค่ะ อยากจะมาเจอทุกคน วันนี้ก็เลยมาเป็นแนวแบบอลังการเป็นอเดล เพราะว่าหมูเด้งเดินเร็วไม่ได้อะหมูเด้งก็จะเดินกระย่องกระแย่งหน่อย ดูไม่ค่อยรำคาญมากบอกเลย แต่ว่าจะบอกทุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนบอก ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวรอบสองได้ดูแน่ ถ้าใครดูต่ออีก หมูเด้งจะบอกว่า <laughs> สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองก็คือเรื่องของสุขภาพ ถ้าเราสุขภาพดีเราไปทำอะไรก็ได้ วันนี้ทาทาทราบอย่างแน่นอนแล้วว่ามันสำคัญ ฉะนั้นมันก็คล้ายๆเหมือนความรัก ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักตัวเองอ่ะ แล้วเราจะรักเขาได้ยังไงถูกไหม มาฟังเพลงนี้กันนะคะ